วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าผ่านมาถึงชาวเรา โดยประกาศกอิสยาห์ บทที่ ห้าสิบแปด ซึ่งสอนเราถึงวิธีการปฏิบัติการจำศีลอดอาหาร ซึ่ง เป็นท่าทีว่าในช่วงนี้เทศกาลมหาพรต เหล่านั้นได้เน้นอยู่สามประการเป็นหลักที่ปฏิบัติก็คือการสวดภาวนา การจำศีลอดอาหาร และการทำบุญหรือการให้ทานต่อพี่น้องที่ ขัดสนยากจนลำบากด้วยความรัก ในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์และเป็นประชากรของพระเจ้านะครับ วันนี้เราจะเห็นว่าอิสยาห์นั้นประณามชาวยิวในสมัยของท่านอย่างมาก ชาวยิวสมัยนั้นจำศีลอดอาหารเหมือนกัน แต่ เขาจำศีลอดอาหารนั้นเพื่อ แสดงออกภายนอกเป็นว่าเขาเคร่งครัดตามกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ได้ตั้งเอาไว้เป็นพิธีกรรมอันหนึ่ง ทางศาสนาที่เขาถือ เพื่อให้คนอื่นได้เห็นว่าเขานั้นศักดิ์สิทธิ์ แต่เขาไม่ได้จำศีลอดอาหารเพื่อแสวงหา พระประสงค์ของพระเจ้าจริงๆหรือแสวงหาพระพักตร์พระเจ้า กลายเป็นคนที่ หน้าไหว้หลังหลอกไป เพราะว่าการที่เป็นแบบนี้เพราะว่า ชาวยิวในกลุ่มนั้นในสมัยนั้น เขาทำสิ่งที่เลวร้ายมากเพราะว่าในขณะที่ จำศีลอดอาหารเขาก็อีกด้านหนึ่งก็ไปทำบาป นี่เป็นการทรยศต่อพระเจ้าอันหนึ่งต่อต้านพระประสงค์ของพระองค์ พวกเขานั้นที่เป็นคนตลบตะแลงหน้าไหว้หลังหลอกต่อพระพักตร์พระเจ้า ทำตัวเหมือนกับเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ แต่ความประพฤติชั่วของเขาเขาก็ไม่ได้ละ คือเพิกเฉย ต่อ ความต้องการของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผู้ที่กำลังเขาเพิกเฉยต่อเพื่อนมนุษย์ที่กำลังเผชิญความทุกข์เผชิญความยากจน เผชิญความอยุติธรรมในสังคม พวกเขาจึงถูกประณามอย่างมากฉะนั้นการจำศีลอดอาหารแบบที่ชาวยิวทำสมัยนั้นไร้ค่าสิ้นดี มันรู้สึกย้อนแย้งกับชีวิตทีเดียวเพราะว่าเขานั้น เจริญชีวิต ขัดต่อการเจริญชีวิตแบบถูกต้องทำนองคองธรรม แต่ขณะเดียวกันก็เหมือนกับทำตัว ว่าโอ้โหศรัทธาเหลือเกิน พระเจ้าไม่พอพระทัยในสิ่งที่พวกเขาได้กระทำ นั่นก็คือตอนนั้นเขา จำศีลอดอาหารไปทำไมขณะเดียวกันก็ทำบาปไปพร้อมๆกันอย่างมากมาย พระเจ้าไม่มีพระประสงค์นะครับในกิจการทางกิจกรรมต่างๆทางศาสนาแบบนี้ พระองค์ต้องการเพียงหัวใจที่ซื่อสัตย์ ถ้าเราทำอะไรด้วย หัวใจที่ยังสกปรกเลอะเทอะ ยังนอกลู่นอกทาง ฉะนั้นเขาจะไม่มีทางเป็นที่ ผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานหรือเป็นที่ประทับใจของพระเจ้าได้เขาเข้าใจอย่าง ผิดทีเดียว ฉะนั้นการประกอบเมตตากิจหรือว่ากิจทางศาสนานั้น จะต้องมีความสมดุลในชีวิต ไม่ใช่ทำตัวแบบชาวยิวเพราะว่าชาวยิวตอนนั้นพออดอาหารแล้วทำหน้าเศร้า ทำว่าตัวเองนั้น เยี่ยมยอดกว่าใครๆแต่ขณะเดียวกันก็ ละลานกับเพื่อนพี่น้องสร้างความทุกข์ให้กับเพื่อนพี่น้อง ฉะนั้นการที่จำศีลอดอาหารก็ไร้ค่าไปทันที ก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนี้มีหลายคน ก็ไปวัดบ่อยมากสวดภาวนาบ่อยมาก พิธีมิสซาไม่เคยขาด ไปทุกวันไปทุกเช้า ทำพลีกรรมสวดภาวนาอดอาหาร สารพัดอย่าง แต่ขณะเดียวกันเจริญชีวิตนั้นไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ทำกล่าวคือยังเกลียดชังพี่น้องพอเวลาออกมาจากวัดเสร็จแล้วก็ยังนินทาว่าร้ายต่อพี่น้อง ยังใจจืดใจดำต่อเพื่อนพี่น้องต่อเพื่อนมนุษย์ ฉะนั้นการทำแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกันกับพวกชาวยิวในสมัยนั้นที่ถูกสมควรถูกประณาม สิ่งเดียวที่พระเจ้าต้องการก็คือพระเจ้ามี ความต้องการเห็นดวงใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เห็นดวงใจที่ซื่อตรงพระองค์ไม่ต้องการคนที่ตลบตะแลงหน้าไหว้หลังหลอก นี่เป็นการหลอกลวงตัวเองอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้นใน อิสยาห์วันนี้บทอ่านที่หนึ่ง บทที่ ห้าสิบแปดนั้น เป็นการเตือนสติ เสียงของพระเจ้า ที่เน้นย้ำให้ประชากรของพระองค์นั้นต้องมีความเข้าใจถึงท่าที การถือศีลอดอาหารอย่างถูกต้องนั้นควรจะต้องทำอะไร การในในพระคัมภีร์นะครับมีการกล่าวถึง การจำศีล อดอาหารนี้มากมายทีเดียวนะครับมีทั้งเป็น ข้อเขียนและมีทั้งตัวอย่างภาคปฏิบัติอย่างแท้จริง มากมายทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายลักษณะ การจำศีลอดอาหารเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งหรือบางชั่วโมงหรือบางวันหรืออดอาหารบางมื้อ หรือการจำศีลอดอาหารนั้นแบบสมบูรณ์แบบคือตั้งโปรแกรมการอดอาหารมีทุกระดับระดับส่วนตัวระดับหมู่คณะ ระดับชาติหรือแล้วแต่ ทว่าในให้ข้อสังเกตนะครับ ในพระคัมภีร์นั้นไม่มีหลักเกณฑ์เป็นบัญชาพระเจ้าที่กำหนดอย่างแน่นอน ว่าจะต้องถือศีลนานเท่าไหร่กี่วัน เพราะว่าบางคนอาจจะ กำหนดเองว่าการถือศีลเราอยากถวายแด่พระเจ้าแสวงหาพระพักตร์พระเจ้านั้นอดอาหารหนึ่งวัน สามวัน เจ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวัน สี่สิบวัน ก็มีตัวอย่างมากมายนะครับ แล้วก็มีบุคคลต่างๆที่ ทำกิจถือศีลอดอาหารโดดอาหารด้วยการที่ต้องการจะแสวงหาพระเจ้า ตัวอย่างเช่นโมเสสนั้น ขึ้นไปบนภูเขาไซนายนั้น ท่านได้จำศีลอดอาหาร สี่สิบ วัน สี่สิบ คืนก่อนที่จะรับพระบัญญัติสิบประการของพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดก็เหมือนกัน ได้อดอาหารเมื่อเห็น บุตรชายของตัวเองตายไปหรือล้มป่วยไป หรือแม้กษัตริย์ เยโฮชาฟัต ถ้าเราได้ยินเรื่องราวนะครับจากหนังสือพงศาวดารเขาอดอาหาร เพื่อที่จะให้ ชาวอาณาจักรยูดาห์นั้น ปลอดภัยจากศัตรู ทั้งหลายเขาก็เชิญชวนประชาชนทั้งชาตินั้น วิธีการอดอาหาร เรื่องแบบนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสก็นำมาใช้ เช่นว่าตอนเกิดโรคระบาดกำลังต่อสู้กับศัตรูที่เรามองไม่เห็น พงได้เชิญชวนให้ศาสนิกทุกคนทุกศาสนา วันไหนที่เราจะต้องจำศีลอดอาหารพร้อมกัน เป็นการวอนขอพระเมตตาจากพระเจ้า หรือในพระคัมภีร์ก็ยังมีอีกนะครับประกาศกโจเอลที่เราเพิ่งได้ฟังเมื่อวันพุธรับเท่า ก็ขอร้องให้ กลับใจมาหาพระเจ้าโดยการที่ จำศีลอดอาหาร หรือเรายังเห็นตัวอย่างอีกที่กษัตริย์เมืองนิเนเว นั้นเมื่อได้ฟังคำเทศของประกาศกโยนาก็สั่งให้ประชาชนนั้น จำศีลอดอาหาร หรือว่าเรื่องราวของพระราชินีเอสเตอร์ ได้จำศีลประกาศให้ประชาชนชาวยิวพี่พี่น้องชาวยิว อดอาหารกันสามวันเลยเพื่อให้ตัวเองพ้นจากอันตรายให้ประเทศชาติพ้นอันตราย นี่เป็นพระธรรมเดิมก็มีตัวอย่างมากมายที่ให้เราเห็นนะครับ หรือในพระธรรมใหม่ เราก็จะเห็นมีการอดอาหารที่น่าน่าสนใจเช่นประกาศกหญิงฮันนาอยู่ในพระวิหารนั้นเพื่อรอคอยพระผู้ไถ่ ในวัยชราของเธอเธอก็ นมัสการพระเจ้าและจำศีลอดอาหารเป็นกิจลักษณะที่ปฏิบัติอยู่ทุกวี่ทุกวัน และที่สำคัญสุดนั้น เราเห็นพระเยซูคริสต์นั้นก่อนที่จะ ประกอบพันธกิจของพระองค์นั้น พระองค์ได้จำศีลอดอาหารในทะเลทรายในที่เปลี่ยวเป็นเวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ภาษาจากยุคแรกก็เหมือนกัน ก็มีธรรมเนียมการจำศีลอดอาหารขอพรจากพระเจ้า ต่างๆก่อนที่จะส่งธรรมทูตบานาบัสและพอลออกไปประกาศศาสนา เราจึงเห็นว่าเวลานักบุญเปาโลเองก่อนที่จะแต่งตั้งผู้อาวุโสให้รับผิดชอบงานสำคัญของพระศาสนจักร วิธีปฏิบัติของท่านก็คือ ท่านจำศีลอดอาหาร ฉะนั้นเราเห็นว่าการจำศีลอดอาหารนั้น แม้ว่าจะมีการอ้างอิงถึงมากทีเดียวในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ หรือว่ามีการพูดถึงมากแต่ว่าการปฏิบัตินั้นน้อยมากเนี่ย มีบางช่วงนั้นไม่มีคนอยากจะเทศเรื่องการจำศีลอดอาหารเลย หรือว่าการปฏิบัติอย่างจริงจังในการถือศีลอดอาหารบางทีนักเทศก็ไม่เทศ เรื่องการจำศีลอดอาหารไม่มีการปฏิบัติอย่างจริงจังทั้งๆที่พระคัมภีร์แนะนำ เราได้ยินบ่อยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับว่า เราได้ยินหมายถึงได้ยินการบทเทศอื่นๆแต่เวลาคนที่จะขึ้นธรรมาสน์ไปเทศนั้นไม่ได้เน้นเรื่องนี้ในการปฏิบัติเราต้องปฏิบัติอย่างไรก็ไม่ได้ให้หลักเกณฑ์อะไรมากมาย อาจจะเป็นเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเรามักจะ พูดถึงเรื่องอาหารไปทานอาหารที่ไหนดีไปอาหารที่ไหนอร่อยร้านอะไรอร่อยฉะนั้นชีวิตเรามันจะ ผูกติดกับเรื่องการกินการดื่มนี่เป็นสัดส่วนใหญ่ฉะนั้น เราก็เออเลยไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าในชีวิตธรรมชาติของมนุษย์นั้นเราเป็นคนที่ชอบกินชอบดื่ม ชอบลิ้มรสอาหารที่นู่นที่นี่ที่นั่น เรามีพันธกิจต่างๆเราอยากจะสร้างมิตรสัมพันธ์เราอะไรเราอยากจะพบปะใคร เราก็เชิญไปกินอาหารกัน คนที่รักกันเขาก็จะชวนไปกินวันนี้ไปกินที่ไหนดีฉะนั้นชีวิตมันแต่มีเรื่องการกินการดื่มเข้ามาในชีวิตประจำวันก็เลยเป็นไปได้นะครับ ที่ทำให้ เราลืมไปที่จะพูดถึงเรื่อง การ อดอาหารนะครับ ฉะนั้นแต่ว่าก็ยังมี บุคคลทางผู้นำทางชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณหรือผู้นำทางทางศาสนาหลายศาสนาเลยนะครับไม่ใช่คริสตศาสนาเท่านั้น ก็ พูดว่าการจำศีลอดอาหารนั้นถ้าเรามีระเบียบวินัยจริงๆนี่เท่ากับว่าการทำให้เรา ดวงจิตดวงวิญญาณเราสมบูรณ์และแข็งแรง เราต้องมี หลักเกณฑ์ต้องมี วินัยในการจัดระเบียบชีวิต เพราะว่าอะไรเพราะว่า เป็นการที่เรา เจริญชีวิตเราใช้อำนาจฝ่ายจิต มีอำนาจเหนือร่างกายเพราะตามธรรมชาติของมนุษย์นั้นร่างกายของมนุษย์นั้นอ่อนแอนะครับ คือ ร่างกายมนุษย์ที่เป็นเนื้อหนังเนี่ยมันอยากจะเป็น เจ้านายที่บัญชาการจิตของเรา แต่ ผู้ที่เจริญชีวิตฝ่ายจิตนั้นจะต้องมีวินัย และวินัยอันหนึ่งเราต้องใช้จิตนั้นเหนืออยู่ร่างกายให้ได้ คือสภาพจิตวิญญาณนั้นจะต้องเป็นเจ้านาย ให้ให้ได้ ฉะนั้นเราจึงมาเน้นเรื่อง จิตวิญญาณของเรานั้นจะต้องเข้มแข็ง คนที่มีจิตใจเข้มแข็งนั้นก็ต้องถือว่าบุคคลนั้นเป็นคนที่สูงส่งน่าเคารพน่ายกย่อง เป็นคนที่จิตใจแข็งหมายถึงว่ามีวินัยต่อชีวิตตัวเอง สามารถควบคุมตัวเองได้ สามารถคอนโทรลชีวิตตัวเราเองได้ ไม่ใช่ปล่อยไปตามสภาพเนื้อหนังที่ร่างกายเนื้อหนังต้องการ ฉะนั้นสภาพจิตแข็งแรงกว่าสภาพร่างกายนะครับ ความหมายของ อาการถือศีลอดอาหารตามพระคัมภีร์ไบเบิลนั้นก็คือการที่เรารู้จักบังคับตัวตนเราเอง การอดอาหารนั้นจึงเป็นเครื่องมืออันหนึ่ง ด้วยเวลาที่เรา กำหนดที่จำกัดมีจุดประสงค์ก็คือ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะตัดสิ่งภายนอกสิ่งที่เรายึดติดอยู่ ต่างๆและเพื่อการเข้าหาพระเจ้าฉะนั้น การสวดภาวนานั้นก็ทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น ส่วนการอดอาหารนั้นเป็นการควบคุมสภาพจิตของเราให้เราห่างไกล จากความที่เราเป็นทาสของเนื้อหนังมังสา ฉะนั้นเราต้องต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาระหว่างร่างกายกับจิตใจ ฉะนั้นจึงมีคำว่าต้องอดทนอดกลั้นต้องต่อสู้ฉะนั้นคนที่มี อำนาจจิตที่สูงนั้นเขาจะเป็นผู้ชนะอยู่เสมอนะครับ ฉะนั้นการจำศีลอดอาหารนั้นไม่ใช่เป็นโปรแกรมอันหนึ่งเพื่อจะลดความอ้วนหรือว่าเพื่อทำให้เราผอมลง การจำศีลอดอาหารจึงไม่ใช่พิธีกรรมอันหนึ่งเพื่อแสดงว่าชีวิตเรานั้นสูงส่งกว่าคนอื่นเราศักดิ์สิทธิ์กว่าคนอื่น เราบางทีหลายคนก็อวดอ้างนะครับชอบพูดกับคนนู้นคนนี้ว่า ฉันโอ้โหศักดิ์สิทธิ์ฉันจำศีลอดอาหารกี่วันกี่มื้ออะไรต่างๆแล้วก็การจำศีลอดอาหารนั้นก็ไม่ใช่ เจตนารมณ์เพื่อจะลงโทษเนื้อหนังหรือทรมานร่างกายก็ไม่ไม่ใช่จุดประสงค์ การจำศีลอดอาหารก็ไม่ ไม่ใช่เป็นการไม่ได้เป็นข้อบังคับอันนี้สำคัญนะครับ การจำศีลอดอาหารไม่ได้เป็นข้อบังคับ จากพระเจ้าเลย ไม่ได้มีพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าบังคับต้องให้ถือศีลวันนี้วันนี้แต่ เป็นการคาดหวังมากกว่า ที่คาดหวังเราดูพระวรสารที่เราได้ฟังในวันนี้นะครับแมทธิวบทที่เก้าข้อสิบสี่ สิบห้านั้น พระเยซูคริสต์ ได้มีคนถามศิษย์ของจอห์นบัพติสต์ของฟาริสีก็มาถามว่าทำไม ศิษย์ของจอห์นบัพติสต์ถือศีลอดอาหารแต่ศิษย์ของท่านไม่ถือพระเยซูตอบเลยนะครับ พระคัมภีร์มีสองข้อเองข้อสิบสี่มามาโกบทที่เก้า ถามว่าทำไมศิษย์ของท่านไม่ถือศีลอด แต่ว่าพระเยซูคริสต์ตอบทันทีว่าในขณะที่เจ้าบ่าวอยู่กับเขา เขาจะไม่ถือแต่วันหนึ่งเจ้าบ่าวต้องจากไป นั้นก็เปรียบเสมือนในงานแต่งงานนั้นถ้าเจ้าบ่าวยังอยู่ก็ต้องเฉลิมฉลอง และวันหนึ่งเจ้าบ่าวไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว ก็นั่นแหละจึงถือศีลฉะนั้นจึงเป็นการคาดหวังมากกว่าเพราะพระองค์ก็ยังได้ได้ตอบอีกเพราะว่าการที่ เราถือศีล ถือศีลอดอาหารนั้น พระแม้คนอื่นมองไม่เห็นแต่พระบิดายังในสวรรค์ก็เป็นผู้มองเห็นและเป็นผู้ประทานรางวัลให้ และจึงถือว่าไม่ใช่เป็นข้อบังคับแต่พระเยซูคริสต์ชอบพูดแบบนี้นะครับเมื่อท่านถือศีลอดอาหาร ไม่ได้พูดว่าถ้า ถือศีลอดอาหารนะครับบอกว่าเมื่อ เมื่อที่เราจำศีลอดอาหารนั้นอะไรจะเกิดขึ้นอย่างไรเป็นอย่างไร แต่ว่าพระองค์ไม่ได้ใช้คำว่าถ้าถ้าต้องทำอย่างนี้ถ้าต้องทำอย่างนี้เหมือนกับเป็นคำคำสั่ง แต่ก็ไม่ใช่แต่เป็นการคาดหวังมากกว่า ว่าเป็นข้อนำเสนอมากกว่าเป็นข้อ ที่ พระเยซูคริสต์ต้องการจะ จะจะสอนเราแบบนี้ ฉะนั้นผ่านทางพระคัมภีร์นั้น การ ถือศีลจำศีลอดอาหารนั้นจะมีผลประโยชน์มากมายทีเดียวสำหรับชีวิตเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้อิสยาห์หรือว่าพระคัมภีร์ตอนอื่นๆก็ได้ช่วยเรา เอ่อพ่ออยากจะสรุปมา สิ่งที่เราจะได้รับ จากการถือศีลอดอาหารนะครับหนึ่งความเป็นอิสระ เราจะได้ความเป็นอิสระเพราะว่าการจำศีลอดอาหารนั้นไม่จำเป็น ที่จะต้อง อ่า ถือไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง อดอาหารอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเป็นการแสดง แต่ว่ามันต้องมีกิจกรรมอื่นด้วยเพราะว่าการการจำศีลอาหารรูปแบบที่พระเจ้าต้องการก็คือเราต้องแก้ไขโซ่ตรวนที่อธรรม ต้องแก้ออกนะครับโซ่ตรวนที่ นำความเดือดร้อนอย่างความอยุติธรรมหรือความอธรรมมาสู่ผู้อื่น เราต้องแก้สายรัดแอกปล่อยผู้ที่ถูกข่มเหงให้เป็นอิสระ และหักแอกพวกเขาออกทุกอันอันนี้เป็นอิสยาห์วันนี้ที่เราเพิ่งได้ฟังในวันนี้ในบทอ่านนะครับ ว่าเราจะต้องถือให้ถูก หรือว่า ในร่างกายของเรานั้นมักจะมีการต่อสู้กัน ระหว่างเนื้อหนังกับจิตวิญญาณ ฉะนั้นเราต้องใช้คุณงามความดีนั้นเพื่อที่จะมาต่อสู้ต้องเกิดจากหัวใจก่อน ถ้าใจเราเข้มแข็ง เรา เราเรามานำสิ่ง ดีในดวงจิตดวงใจของเราออกมาต่อสู้กับเรื่องทางเนื้อหนัง ทั้งนี้เพื่อมีจุดประสงค์ในการสรรเสริญแสวงหาพระเจ้า ด้วยเหตุนี้แหละ ถ้าคนทำเรื่องพวกนี้จะทำให้จิตใจเรา เข้มแข็งมีพละกำลัง และยังแนะนำอีกการจำศีลอดอาหารนั้น จะต้องรู้จักแบ่งปันอาหารกับผู้หิวโหย นำคนยากจนยากไร้ที่อยู่ แบ่งปัน ที่อยู่ที่พักพิงให้เขา ให้เสื้อผ้ากับคนที่ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่นี่แหละครับ เป็นการจำศีลอดอาหารในรูปแบบที่อิสยาห์ได้มาเตือนว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เท่ากับ การที่เราถ้าเราคิดว่าจำศีลอดอาหารเพื่อแสดงออกภายนอกให้คนเขาสรรเสริญเยินยอนั้นก็ผิดถนัด นี่จึงทำให้ชีวิตเรา พบกับอิสระในชีวิตอย่างแท้จริงก็เพราะอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าถือการจำศีลอดอาหารอย่างถูกต้อง และผลประโยชน์อันที่สองเนี่ยก็คือเป็นการรักษา เพราะว่าอิสยาห์วันนี้ก็บอกเรานะครับ ก็เมื่อเราจำศีลอดอาหารอย่างที่เราสมัครใจด้วยความเต็มใจ แสงสว่างของพระเจ้า แสงสว่างของเรา จะ ฉายแสงดุจดังรุ่งอรุณทีเดียว ชีวิตเราก็จะเจิดจ้า แผลชีวิตของเราบาดแผลชีวิตของเราก็จะได้รับการรักษา ความชอบธรรมจะเดินนำหน้าเราและสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า ก็จะฉายแสงตามเรามาตลอดเวลา นี่เป็นวิธีการที่อิสยาห์ได้แนะนำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเยียวยาทั้งระดับหมู่บ้านระดับหมู่คณะระดับวัดระดับชาติ การกลับใจด้วยหัวใจอย่างแท้จริง นี่แหละที่พระเจ้าต้องการ พระเจ้านั้นเป็นผู้รักษาเรานะครับ ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ บาดแผลที่เรา รู้สึกว่าอ่อนแรงอ่อนล้าเหนื่อยเหลือเกิน แต่ถ้าเรารู้จัก จำศีลอดอาหารนี้พระเจ้าจะเข้ามาเป็นผู้รักษาชีวิตเรา เราลองไปลำพึงดูนะครับ วันนี้บทสดุดีที่สามสิบห้า แม้กษัตริย์ดาวิดนั้น เห็นศัตรูฝ่ายตรงข้าม ป่วยล้มป่วยล้มเจ็บ แต่ ดาวิดกลายเป็น ว่าเป็นผู้ที่จำศีลอดอาหาร เพื่อความอ่อนแอความเจ็บป่วย ของชาวเราทั้งร่างกายทั้งจิตใจ เราจำได้นะครับในพระวรสารที่เราเพิ่งอ่านไปไม่กี่วันที่พระเยซูคริสต์ลงมาจากภูเขากับปีเตอร์เจมส์กับจอห์นแล้วมาเจอสาวกอีกเก้าคนที่รักษา เด็กที่ถูกผีสิงแล้วขับไล่ไม่ได้ พระเยซูคริสต์ก็แนะนำว่าต้องมีวิธีเดียว นั่นก็คือการภาวนาและก็การจำศีลอดอาหาร ฉะนั้นเป็นวิธีในการรักษาคนอื่นๆ เราจะมี พละกำลังที่จะช่วยรักษาบรรเทาคนอื่นๆได้ ก็ต่อเมื่อเรา จำศีลอดอาหารนั่นเองนะครับ นอกนั้นยังมีผลประโยชน์สำคัญนะครับทำให้การจำศีลอดอาหารนั้น ข้อที่สามเนี่ยพ่อสรุปไว้ว่า ต้องจะการจำศีลทำให้เรานั้นจิตใจเข้มแข็ง พระเยซูคริสต์นั้นถูกประจนมากมายเลยนะครับเวลาเราจำศีลอดอาหารนี้จะมีสิ่งล่อลวงมันก็แปลกนะ เวลาเราอยู่ในเทศกาลธรรมดาเราก็ไม่ค่อยอยากจะทานอะไรเราบางทีเราก็เฉยๆ แต่เวลาที่มีคำสั่งให้หรือว่ามีคำแนะนำให้จำศีลอดอาหารเมื่อไหร่เราจะอยากทานนู่นอยากทานนี่อยากทำนู่นอยากทำนี่เราควบคุมตัวเองไม่ได้เลยเราเป็นทาสของอำนาจฝ่ายร่างกายตลอดแต่ว่าวันนี้ตัวอย่างนะครับพระเยซูคริสต์อยู่ใน ทะเลทราย ในที่เปลี่ยวสี่สิบวันสี่สิบคืนพระองค์มีพลังมากพระองค์ได้ฟังพระวาจาพระองค์จึงเน้นว่ามนุษย์ไม่ได้เจริญชีวิตด้วยอาหารฝ่ายกายอย่างเดียวแต่ต้องมีอาหารฝ่ายจิตเข้ามาด้วย แม้เราจะถูกประจนล่อลวงอย่างไรก็ตาม แม้ร่างกายจะอ่อนแอแต่ หัวใจของเรามีพลังนะครับ พ่อนี่ประทับใจบรรดาพระภิกษุมาก เขาฉันแค่พระท่านฉันแค่มื้อเช้าแล้วก็ฉันเพลน แล้วตอนเย็นไม่ต้องฉันแต่ว่าสภาพจิตนี้แข็งแรงมากนะครับ อันนี้แหละที่สิ่งที่เราน่าทึ่งและนอกนั้นผลประโยชน์จากการจำศีลอดอาหารก็คือเราเพื่อจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า เราได้พอได้เล่าไปแล้วนะครับว่า เช่นกษัตริย์เยโฮชาฟัตนั้นตอนที่ศัตรูมาลุม อาณาจักรยูดาห์นั้น ก็มีเสียงยุยงยุยงให้ไปขอความช่วยเหลือที่นู่นที่นี่แต่ท่านบอกไม่ ให้เราจำศีลอดอาหารเพื่อพระเจ้าจะได้เมตตาแล้วมาช่วยเรา ดูตัวอย่างเอสราก็เหมือนกันนะครับ เขาหลังจากที่ถูกเป็นทาสอยู่ในบาบิโลนเจ็ดสิบปีกำลังจะกลับมา ท่านมั่นใจถ้าเราจำศีลอดอาหารเราขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้ที่มาช่วยเหลือเราเอง ฉะนั้นเพราะว่าพระองค์นั้นความช่วยเหลือของพระเจ้านั้นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดิน ประทานพรมายังแก่ผู้แสวงหาพระองค์ ด้วยการภาวนาและการจำศีลอดอาหารนี่แหละครับเป็นลักษณะ และอีกอย่างหนึ่งการจำศีลอดอาหารนั้นจะทำให้เราสามารถมีสมาธิ สามารถไตร่ตรองแยกแยะนี่เป็นจุดประสงค์อีกอันหนึ่ง เราดูสิครับในหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สิบสาม ที่เล่าถึงว่าบรรดาสาวกสับสนนิดหน่อย ว่าเราจะทำพันธกิจของศาสนาจักรอย่างไร เขาก็เริ่มจำศีลอดอาหารเขาบอกสวดภาวนาแล้วพระเจ้าจะส่งพระจิตของพระองค์มาชี้นำเราสวดภาวนาและจำศีลอดอาหารพระเจ้าจะส่งพระจิตลงมาแนะนำเราว่าจะต้องทำอะไรแล้วก็เหตุการณ์อย่างนั้นก็แปรเปลี่ยนไปในชีวิตจริงๆนะครับ เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้เรามีสติปัญญาผ่องใส เบิกบานในช่วงนั้นเขาจึงปกมือบานาบัสกับเปาโลให้ออกไปประกาศข่าวดีต่างๆนานานี่เป็นตัวอย่างที่วันนี้อยากจะพูดถึงเจตนารมณ์ของการที่ จำศีลอดอาหารอย่างแท้จริงที่ประกาศกอิสยาห์ต้องการจะบอกกับเราในวันนี้นะครับวันนี้พ่อพูดยืดยาวก็อาจจะเป็นทฤษฎีมากแต่ขณะเดียวกันก็เป็นหลักการที่สำคัญนะครับแม้ว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนหรือว่าต้องกำหนดข้อบังคับเท่าไหร่แต่เราถือตามเจตนารมณ์ที่เราต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายนะครับ พ่อถวายบูชาขอบคุณอุทิศแด่ดวงวิญญาณของยอแซฟเรียบพาโสมนะครับที่ท่านจากโลกนี้ไปเกิดในพระเจ้า สี่สิบสี่ ปีและดวงวิญญาณของบุคคลที่ไม่มีใครคิดถึง พ่อภาวนาอุทิศแด่ดวงวิญญาณของคุณแม่เทเรซาวันธนีกิจเจริญ และดวงวิญญาณของเปาโลสมชัย เทียบสอนชัยกุลนะครับ และวันนี้ก็ถวายบูชา ขอบคุณอุทิศแด่ดวงวิญญาณของคุณบอนาเวนตูรา ไตรราบด้วยนะครับที่จาก โลกนี้ไปหลายปีแล้วขอพระเมตตาจากพระเจ้า และภาวนาสำหรับสุขสำราญนะครับแด่ครอบครัวของหนูน้อยทิชา สุพัฒจาพิชัยนะครับขอพระพรจากพระเจ้าจากสวงสวรรค์มาอวยพรแด่ครอบครัวของหนูทิชานะครับ และนอกนั้นเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการจะภาวนาร่วมกันในวันนี้ขอให้เจตนารมณ์ในเทศกาลมหาพจน์นั้นทำให้เราเติบโตและใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น ทำให้เรามีเจตนารมณ์ในการจำศีลอดอาหารแม้เราจะทำโดยที่คนอื่นมองไม่เห็นเราหน้าตาผ่องใส เรา ทำให้คนอื่นไม่รู้ว่าเรากำลังจำศีลเรากำลังเสียสละชีวิตอยู่แต่นั่นแหละพระบิดาในสวรรค์มองเห็นเราอย่างชัดเจนว่าหัวใจของเราลึกๆเราเป็นบุคคลเช่นไร นะครับขอพระเจ้าประทานพรแก่พี่น้องทุกคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์และผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ทุกๆคนนะครับ ขอพระเจ้าประทานพระพรอย่างมากมายอุดมสมบูรณ์ให้ตามเจตนารมณ์ที่พี่น้องต้องการทุกประการด้วยเถิดอาเมน